บลบาลอเรื่อยมาจนถึงตำบลท่าธงของอำเภอรามันนะคะ ประกอบกับตำบลบาลอตำบลกายูบอเกาะตำบลตะเลาะหะหะลอนะคะตำบลอาซ่องตำบลเกะรอแล้วก็ตำบลท่าธงหกตำบลนี้เนี่ยมีน้ำท่วมเส้นทางคมนาคมภายในหมู่บ้านค่ะแล้วก็สวนยางพาราด้วยทางชาวบ้านเนี่ยต้องอพยพสัตว์เลี้ยงเอามาไว้บนถนนหลวงเพราะว่าสูงกว่าทั้งสวนแล้วก็ทั้งบ้านของตนนะคะสำหรับพื้นที่ที่น้ำท่วมขังในบ้านแล้วก็เส้นทางเข้าหมู่บ้านก็ประกอบไปด้วยบ้านสแตเซงหมู่สามตำบลบาลอบ้านกำปงบางโงนะคะบ้านบูเกะซืองอบ้านปายปายอแงนะคะหมู่ห้าตำบลตาซ่องส่วนที่บ้านฮูหยงปาแซเนี่ยหมู่หนึ่งตำบลตะโลฮาลอน้ำท่วมบ้านแล้วก็เส้นทางเข้าหมู่บ้านทั้งหมดค่ะหมู่หมู่บ้านปายอยืนิหมู่หกตำบลกายูบอเกาะด้วยนะคะก็ท่วมไปอีกสิบหลังคาเรือนชาวบ้านก็ค่อนข้างที่จะเดือดร้อนกันค่ะส่วนในพื้นที่บ้านกระดูนังนะคะหมู่สี่ตำบลเกะรอตรงนี้ต้องใช้เรือแทนการใช้รถแล้วนะคะส่วนแม่น้ำในสายบุรียังคงมีระดับสูงค่ะทางการก็คาดกันว่าหากฝนเนี่ยยังคงกระหน่ำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะน้ำก็อาจจะท่วมกระจายเข้าไปในอีกหลายพื้นที่ทางด้านผู้ว่าของจังหวัดยะลานะคะคุณเดรัตสิมสิริค่ะก็ได้สั่งการให้นายอำเภอรามันนะคะคุณสมเกียรติศรีสะเนตรลงไปตรวจสอบแล้วก็ให้ความช่วยเหลือกับผู้ได้รับความเดือดร้อนในเบื้องต้นโดยเน้นให้ดูแลในเรื่องของสุขภาพร่างกายแล้วก็โรคที่อาจจะมากับน้ำท่วมได้นะคะพร้อมกันนี้ก็ยังมีการประสานงานกับหน่วยงานอบต.ในพื้นที่ลงไปสำรวจความต้องการของประชาชนว่ามีความต้องการอย่างไรบ้างแล้วก็พร้อมจะให้การช่วยเหลืออย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะการจัดหาที่พักสำหรับประชาชนที่อพยพหนีน้ำถ้าหากมีความจำเป็นค่ะ
ค่ะไปดูที่สงขลานะคะที่จังหวัดสงขลานี่ก็ท่วมหนึ่งอำเภอนั่นก็คืออำเภอรัตภูมิตอนนี้สถานการณ์ก็เริ่มที่จะเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะคะหลังจากที่ฝนเนี่ยได้ ทิ้งช่วงไปนะคะสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาซึ่งเป็นพื้นที่เดียวนะคะในสิบหกอำเภอของจังหวัดสงขลาที่ประสบกับภัยน้ำท่วมขณะนี้สถานการณ์ทั้งห้าตำบลที่ถูกน้ำท่วมก็คือตำบลคูหาใต้ตำบลเขาพระตำบลท่าชะมวงตำบลกำแพงเพชรและตำบลควนรู ยี่สิบแปด หมู่บ้านนะคะเริ่มกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วค่ะโดยเฉพาะที่ตำบลคูหาใต้ซึ่งมีพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบมากที่สุด เก้า หมู่บ้านด้วยกันปริมาณน้ำได้ลดลงแล้วนะคะโดยชาวบ้านนะคะที่บ้านเรือนถูกน้ำท่วมตอนนี้เริ่มทำการเก็บกวาดแล้วก็ทำความสะอาดบ้านแล้วค่ะรวมทั้งยกทรัพย์สินมีค่าลงจากที่สูงซึ่งหากไม่มีฝนตกลงมาซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะก็คาดว่าปริมาณน้ำที่ท่วมขังในที่ลุ่มจะลดระดับลงและกลับเข้าสู่ภาวะปกติในเร็ววันนี้นะคะเช่นเดียวกับระดับน้ำในคลองภูมินะคะซึ่งเป็นคลองสายหลักที่รับน้ำจากเทือกเขาแก้ว
ค่ะ
แล้วก็ไหลผ่านอำเภอรัตภูมิขณะนี้ก็เริ่มที่จะลดระดับลงแล้วเช่นกันตอนนี้ปริมาณนะคะวัดได้ต่ำกว่าตลิ่งประมาณหนึ่งเมตรด้วยกันค่ะทางหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสงขลาคุณโสเหมกุลนะคะบอกว่าตอนนี้มีการประกาศสองพื้นที่สองอำเภอนะคะของจังหวัดสงขลาเป็นเขตให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติฉุกเฉินแล้วก็คือที่อำเภอรัตภูมิซึ่งถูกน้ำท่วมห้าตำบลแล้วก็ที่อำเภอหอยคลองหอยโข่งนะคะที่ถูกพายุพัดถล่มบ้านเรือนแล้วก็โรงเรียนได้รับความเสียหายแต่ว่าที่อำเภอคลองหอยโข่งนี้นะคะไม่มีปัญหาน้ำท่วมแต่ว่าก็ได้รับความเสียหายเช่นเดียวกันตอนนี้ก็เร่งสำรวจความเสียหายแล้วก็ให้ความช่วยเหลือประชาชนในกรณีที่บ้านพังเสียหายทั้งหลังก็จะมีเงินนะคะ
ค่ะ
ชดเชยให้ สามหมื่น บาทและที่เสียหายบางส่วนจะจ่ายตามความเป็นจริงแต่จะไม่เกิน สองหมื่น บาทรวมไปถึงพื้นที่การเกษตรที่ได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมด้วยก็จะให้ความช่วยเหลือเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะก็ มีการให้ความช่วยเหลือแบบนี้เนี่ยประชาชนในพื้นที่ก็ค่อนข้างจะเบาใจได้นะคะถึงแม้ว่าภาพที่เห็นเนี่ยน้ำท่วมสวนยางเลยจริงๆนะคะนี่ดิฉันไม่เคยคลุกคลีกับสวนยางเท่าไหร่คุณจิรวรรณ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าน้ำท่วมอย่างนี้มันกรีดยางได้ไหมคะ
ก็น่าจะได้นะเออแต่ว่าเขาคงไม่เข้าไปกรีดกันเพราะว่ากลัวงูกลัวอะไรอีกไงเพราะว่าเออ
เออ อืมงูเงี้ยวเขี้ยวขอที่จะมากันนะ
น่ากลัว
ใช่ค่ะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะแต่ก็บางครั้งก็บางคนก็ไม่กรีดเหมือนกันเพราะว่าถ้าน้ำฝนมันลงไปรวมกับน้ำยางนี่อาจจะมีปัญหาเวลาขายได้
ค่ะ ใช่ ค่ะ
นะคะไปต่อกันที่จังหวัดพัทลุงค่ะคุณผู้ชมที่จังหวัดนี้นะคะก่อนหน้านี้ก็เคยท่วมหนักเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้เริ่มมีการคลี่คลายลงแล้วนะคะโดยยังเหลืออีกเพียงสามอำเภอเท่านั้นที่มีน้ำท่วมขังสูงเกือบหนึ่งเมตรค่ะ หลังจากที่จังหวัดพัทลุงนะคะได้พบเจอกับสถานการณ์ปลายของพายุซานซานเข้าไปเหมือนจังหวัดอื่นๆก็น้ำท่วมไปหลายอำเภอทีเดียวค่ะแต่ว่าตอนนี้นะคะน้ำก็ลดลงเกือบเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะคะแต่ว่ามวลน้ำป่าที่ท่วมอยู่ที่อำเภอกงหราอำเภอศรีนครินทร์ริมเชิงเขาบรรทัดเมื่อสองวันก่อนเนี่ยล่าสุดนะคะมวลน้ำก้อนใหญ่ก้อนนี้ก็ได้ทะลักเข้าไปท่วมบ้านเรือนของประชาชนไม่ว่าจะเป็นหมู่สี่หมู่ห้าหมู่เก้าหมู่สิบที่ตำบลพญาขันค่ะแล้วก็หมู่สี่หมู่ห้าหมู่เจ็ดหมู่เก้า สิบ สิบเอ็ดแล้วก็สิบสามที่ตำบลชัยบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะน้ำก้อนนี้ก็สูงเกือบเกือบหนึ่งเมตรค่ะทางเจ้าหน้าที่กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สี่สามสี่ของพัทลุงนะคะต้องลงไปในพื้นที่ของหมู่เก้าแล้วก็หมู่สิบตำบลชัยบุรีเพื่อเร่งช่วยเหลือชาวบ้านพร้อมกับอพยพสิ่งของขึ้นที่สูงอย่างเร่งด่วนค่ะเพราะว่าน้ำที่มาเนี่ยค่อนข้างจะแรงด้วยแล้วก็บวกกับมีการเพิ่มระดับอย่างต่อเนื่องนะคะส่วนถนนในหมู่บ้านเนี่ยรถเล็กต้องใช้ความระมัดระวังในการเดินทางแล้วค่ะ ส่วนที่ตำบลมะกอกเหนือนะคะตำบลทะเลน้อยตำบลพนังตุงอำเภอควนขนุนตอนนี้ระดับน้ำก็ยังท่วมสูงเกือบหนึ่งเมตรค่ะเนื่องจากฝายท่าแนะจากอำเภอศรีบรรพตยังคงมีการเร่งระบายน้ำออกจากฝายนะคะหลังจากที่น้ำนั้นเอ่อล้นสปริลเวย์ขึ้นมาเพื่อป้องกันคันฝายเนี่ยอาจจะพังลงมาได้แล้วก็จะทำให้น้ำไหลสู่ทะเลสาบไม่ทันจนอาจจะเข้ามาเอ่อท่วมชาวบ้าน ท่วมบ้านเรือนของประชาชนอีกรอบหนึ่งด้วยนะคะจึงได้มีการเร่งระบายน้ำแล้วก็ประกอบกับน้ำที่มาด้วยก็อาจจะท่วมสูงหน่อยสำหรับที่อำเภอนี้ค่ะ
ค่ะก็วันนี้ก็คงเริ่มที่จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติกันในหลายพื้นที่แล้วส่วนพื้นที่ไหนที่เป็นพื้นที่ราบลุ่มแล้วก็ยังมีน้ำท่วมขังอยู่ก็คาดว่าไม่เกินสามวันนะคะน้ำก็น่าจะแห้งสนิทแล้วแล้วก็สถานการณ์น่าจะมีฝนไปตกในพื้นที่ทางภาคเหนือรวมทางภาคอีสานอย่างที่ผอ.นิรัตน์บอกไว้นะคะ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนนี้แล้งมากเหลือเกินนะคะจะมีฝนตกลงมาบ้างแล้วถ้าเรามาดูในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะอย่างที่จังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ยก็แล้งมากนะคะเขื่อนลำปาวเนี่ยน้ำเหลือไม่กี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะคะที่สามารถใช้การได้ตอนนี้ทางจังหวัดก็ได้ประกาศให้ทางเกษตรกรนั้นงดทำนาปรังไปแล้วนะคะให้มีการปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อยปรากฏว่าชาวบ้านนะคะชาวนาในที่นั้นนะคะไม่ทำนาแล้วก็มีการปลูกสับปะรด
ค่ะ
แตงโมสิปลูกแตงโมแต่ว่าตอนนี้ก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันถึงแม้แตงโมจะเป็นพืชที่ใช้น้ำน้อยแต่ว่าก็ยังอาจจะต้องใช้น้ำหล่อเลี้ยงผลผลิตบ้างนะคะก็เลยทำให้ตอนนี้ผลผลิตแตงโมเนี่ยได้รับความเสียหายเหมือนกันนะคะผลผลิตเนี่ยไม่ค่อยจะออกมาทั้งๆที่เป็นหน้าเก็บเกี่ยวนะคะโดยสถานการณ์ภัยแล้งในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ตอนนี้ขยายวงกว้างมากขึ้นนะคะเนื่องจากแหล่งน้ำตามธรรมชาติสายหลักที่สำคัญโดยเฉพาะลำน้ำชีลำน้ำปาวลำน้ำพานแล้วก็ลำน้ำดอกไม้ของเขื่อนลำปาวนะคะเริ่มแห้งขอดแล้วก็ลดลงอย่างรวดเร็วสาเหตุเกิดจากฝนทิ้งช่วงยาวนานหลายเดือนค่ะส่งผลกระทบให้ชาวบ้านนั้นได้รับความเดือดร้อนขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคมากกว่า
อ่า ค่ะ
สามแสน รายซึ่งที่ผ่านมาทางจังหวัดได้ประกาศเป็นพื้นที่ภัยพิบัติแล้งครอบคลุมทั้ง สิบแปด อำเภอแล้วก็ประกาศให้เกษตรกรนั้นงดทำนาปรังงดปลูกพืชที่ใช้น้ำมากและงดทำการประมงทุกชนิดนะคะเพราะว่าต้องสงวนน้ำไว้บริโภคบริโภคเท่านั้นซึ่งล่าสุดสถานการณ์ดังกล่าวนะคะได้กระทบไปถึงเกษตรกรผู้ปลูกแตงโมในหลายพื้นที่ของจังหวัดกาฬสินธุ์เหมือนกันเพราะว่าขาดน้ำไปหล่อเลี้ยงต้นแตงโมทำให้ผลผลิตไม่ได้ตามเป้าแล้วก็ออกสู่
ค่ะ
ท้องตลาดน้อยลงค่ะ
ค่ะโดยเฉพาะที่ตลาดค้าส่งแตงโมนะคะที่อยู่ในตำบลโคกศรีอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะถือว่าเป็นแหล่งรับซื้อขายแตงโมที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานนะคะคุณผู้ชมบรรยากาศของการขายแตงโมเนี่ยเขาบอกว่าไม่ค่อยคึกคักเหมือนกับที่ผ่านมาเลยเพราะว่าผลผลิตนั้นเริ่มจะขาดตลาดแล้วก็ไม่เพียงพอต่อความต้องการของพ่อค้าแม่ค้าที่มารับซื้อจากทั่วประเทศนะคะเนื่องจากว่าตอนนี้ยังอยู่ในช่วงของกลางฤดูการเก็บผลผลิตค่ะประกอบกับเกษตรกรส่วนใหญ่เนี่ยประสบกับปัญหาภัยแล้งด้วยผลผลิตจึงออกสู่ตลาดน้อยกว่าทุกปีค่ะลองไปถามแม่ค้าขายส่งแตงโมนะคะคุณทิพย์ภูแย้มใสก็บอกว่าภัยแล้งปีนี้เนี่ยรุนแรงมากเพราะว่านอกจากประชาชนจะไม่มีน้ำไว้ดื่มไว้กินไว้ใช้แล้วเนี่ยการทำนาปรังก็ไม่ได้นะคะแล้วก็ยังขยายวงกว้างมาถึงเกษตรกรผู้ปลูกแตงโมอีกด้วยก็พบว่าตอนนี้นะคะมีผู้ปลูกแตงโมเนี่ยลดลงประมาณหนึ่งเท่าตัวค่ะส่งผลให้การเข้าสู่ตลาดของแตงโมน้อยลงกว่าทุกๆปีจากเดิมที่จะมีการเก็บผลผลิตนะคะเฉลี่ยแล้ววันหนึ่งเนี่ยประมาณ
อืม
หกสิบถึงแปดสิบ คันรถตอนนี้ก็เอามาขายกันเพียงแค่ สี่สิบถึงห้าสิบ คันรถเท่านั้นเองนะคะทางด้านพ่อค้าที่รับซื้อคนหนึ่งเนี่ยก็บอกว่ามาซื้อเป็นประจำละเพื่อจะส่งออกไปทั้งภาคกลางภาคใต้แล้วก็ภาคเหนือด้วยปกติแล้วเวลามาซื้อเนี่ยวันสองวันก็ได้ของแล้วส่งให้ลูกค้าได้แล้วแต่ปีนี้ต้องรอนานนะคะบางครั้งเนี่ยต้องรอซื้อนานกว่าสิบวันถึงจะได้แตงโมตามจำนวนที่ต้องการค่ะก็คาดการเอาไว้นะคะว่าสาเหตุก็เนื่องมาจากภัยแล้งเนี่ยแหละทำให้เกษตรกรมีน้ำในการใช้เลี้ยงดูแตงโมน้อยผลผลิตมันก็เลยไม่ตรงตามเป้าที่เขาวางเอาไว้ค่ะ
อืมแต่ก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะช่วงหน้าแล้งหน้าร้อนเนี่ยเมษาพฤษภาเวลาเรากระหายน้ำกินแตงโมก็ก็สดชื่นเหมือนกันนะ
ช่วยได้เยอะ
เออ
จริงๆค่ะเวลาที่อย่างดิฉันเองนั่งรถไกลๆเนี่ยไม่ค่อยพกน้ำนะกินแตงโมดีกว่าเพราะมันก็เย็นๆฉ่ำๆน้ำเยอะเหมือนกัน
เออ ใช่ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดหน้าแล้งนะคะหน้าร้อนเมษานี้แล้วไฟดับอีก
โอ้โหแตงโมไม่มีให้กินด้วยน้ำเย็นไม่มีให้ดื่มเอ้ยน่ากลัวไปหรือเปล่าคุณ <laughs> ค่ะ
โอ้โหไม่ต้องพูดถึงเออ นั่นน่ะสิ <laughs> เหมือนจะเหมือนจะบิวให้น่ากลัวนะอ่ะไปต่อกันที่บุรีรัมย์นะคะตอนนี้บุรีรัมย์ก็แล้งทั้งจังหวัดแล้วนะคะมีการประกาศจากทางผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์นะคะคุณอภินันท์จันทรังสีประกาศให้พื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์เป็นพื้นที่ประสบภัยแล้งทั้งจังหวัดแล้วนะคะมีราษฎรรวมทั้งสัตว์เลี้ยงของเกษตรกรได้รับผลกระทบเป็นวงกว้างประชาชนที่ประสบปัญหาภัยแล้งขาดแคลนน้ำในการอุปโภคบริโภครวมทั้งสิ้นหนึ่งร้ ร้อยเจ็ดสิบหก ตำบล สอง หมู่บ้าน ราษฎรได้รับความเดือดร้อนกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ครัวเรือน ประชากรที่ได้รับผลกระทบก็คิดเป็น ห้าแสนห้าหมื่น กว่าคนนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ได้สั่งการให้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลแล้วก็เทศบาลทั้งจังหวัดที่มีกว่า สองร้อย แห่งเนี่ยนะคะ ออกไปสำรวจระบบประปานะคะ บ่อบาดาลแล้วก็ถังกักเก็บน้ำกลางของหมู่บ้าน แล้วก็วัดรวมไปถึงโรงเรียนที่มีสภาพชำรุดเสียหาย ถ้า ไปพบว่ามีความชำรุดเสียหายก็ให้เร่งดำเนินการซ่อมแซมแก้ไขเพื่อให้สามารถใช้การได้ตามปกติ เพื่อที่ประชาชนจะได้มีน้ำกินน้ำใช้นะคะสำหรับในการอุปโภคบริโภคได้ตลอดฤดูแล้งนี้ค่ะ
ค่ะ ก็ฟังข่าวเรื่องความแห้งแล้งกันไปแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าเมื่อไหร่ฝนจะตกสักทีเร็วๆนี้ค่ะ
ค่ะ
ทางภาคอีสานภาคเหนือที่มีสถานการณ์เรื่องของหมอกควันไฟป่าด้วยเนี่ย ถ้ามีฝนตกลงมาก็น่าจะช่วยได้มากนะคะ ก็เอาใจช่วยให้มันไปตกในพื้นที่ที่แห้งแล้งก็แล้วกัน
อ่า
เพราะว่าส่วนใหญ่ชอบมาตกในพื้นที่ที่เขาก็มีน้ำเอาไว้ใช้อยู่แล้วนะคะ ทำให้บางคนเนี่ยรู้สึกว่าโอ้โหฝนตกไม่ทั่วฟ้าเลย
ค่ะอ่า เรื่องของน้ำท่วมแล้วก็เรื่องของหน้าแล้งไปแล้วนะคะ ช่วงหน้านะคะเราจะมาดูปัญหาไฟป่าหมอกควันนะคะ
ค่ะ
ในหลายๆพื้นที่นอกจากจะกระทบกับคนแล้วยังกระทบกับสัตว์ด้วยนะ
อืม
เออผึ้งป่าเนี่ยโอ้โหถึงขั้นอพยพมาทำรังในตัวจังหวัดเลย
ต้องพึ่งหนีร้อนมาพึ่งบ้าน <chuckles> ค่ะ
เออนะเดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะ